ชุด 2 ตัวนะฮะสถิติชุด 2 ตัวนะครับ สถิตินะฮะชุด 2 ตัวนะครับ part ที่แล้วที่มันหลุดไปแล้วแอดไม่ได้เอาลงนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> มันชนที่ 9 เห็นไหมแล้วมันมาที่ 9 มันกลายเป็นตัววิ่งนะฮะ มันมีอยู่ 3 งวดปะ งวดนี้เนาะ งวดนี้แล้วก็งวดนี้ที่มันได้เหมือนกัน 91 99 99 97 99 97 ก็คือ ตั้งแต่งวดนี้แหละที่แอดว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่อ่ะนะฮะมันน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมาที่ 99 เนาะ แล้วในงวด part ที่แล้วนะที่ part วันที่ 1อ่ะเดือน 6นะมันหลุดแต่ว่ามันมาตัววิ่งไง นะฮะ มาที่ 9และในงวดที่ผ่านมานะฮะสถิติที่ในงวดที่ผ่านมามันเข้าที่ 30 เลยนะครับ ก็เดินต่อนะฮะเดินต่อ แอดก็มองว่าถ้ามันเป็นไปได้เนาะถ้ามันเป็นไปได้อะนะฮะ อยากจะให้ตามสูตรนี้กันด้วยนะครับเพราะว่า มันชนกับสูตร ที่แอดลงไว้เมื่อเช้านี้นะฮะถ้าใครไม่ได้ดูก็ลองย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่สถิติกันแรกเลยนะฮะ9 9 1 9 9 ได้ 99 นะฮะ71 79 มาที่ 71 นะฮะ65 63 มาที่ 65 นะครับ99 97 มาที่ 99 99 97 หลุดนะฮะแล้วก็30 38 นะครับมาที่ 30 ในวันนี้จะได้อะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะสถิตินะฮะให้ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเราใช้หลักแสน1ครั้งนะฮะหลักพัน1ครั้งหลักหน่วย2ครั้งนะฮะบวก8คงที่นะฮะ บวก8ตัวที่2สิ <laughs> บวก8ตัวที่2นะฮะสูตรแรกหลักหน่วยนะฮะ2บวก4บวก2บวก2นะฮะ2 4 2 4นะฮะ2บวก4เป็น6นะฮะ6 7 8 9 10ได้0นะฮะ0บวก8เท่ากับ8ก็จะได้เป็น0และ8นะครับอันนี้คือชุดแรกนะ ชุดตัวแรกนะฮะได้0กับ8ต่อไปนะฮะสูตรในชุดที่2นะฮะสูตรในชุดที่2เราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะฮะหลัก10 1ครั้งนะฮะหลักหน่วยหมุนหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยนะฮะหมุนหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยหมุนท้าย หลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกได้5คงที่สูตรนี้ไม่มีตัวบวกตัวที่2นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่สูตรกันต่อนะครับ2บวก7นะฮะบวก9บวก6บวก8บวก4แล้วก็บวก5นะครับ2 4 6 7 2 4 6 7อาจต้องทวนนิดนึงนะฮะถ้าไม่ทวนนี้บางทีลืมนะฮะ9นะฮะ9 9 18เนาะ18นะครับ10 18นะฮะ8บวก5เท่ากับ13นะฮะได้23ถูกต้อง นะครับดึง18ลงมาก็จะเป็น41นะครับได้1ถูกไหมถูกสิ อ่ะ capture สูตรครับ capture สูตรไว้นะ สถิติมันได้ตามนี้นะฮะเวลาจับคู่กันมันจะได้ไม่ เวิร์นเวอร์ <laughs> ไม่เวิร์นเวอร์นะครับ อ่ะ สูตรที่2นะฮะ capture ไว้ครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3อ่ะอยากจะให้ทุกคนนะฮะลองไปทำกันดูลองไปทำกันดูนะฮะลองไปทำกันดูว่าเฮ้ยมัน โอเคไหมนะฮะ มันโอเคไหมมันได้อย่างที่คำนวณไหมนะฮะลองคำนวณย้อนกลับไปดูนะสถิติมันได้มาแบบนี้นะครับ วิธีคิดวิธีทำมันได้แบบนี้แล้วเราจะ คิดว่ายังไงนะฮะคิดว่ายังไงมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะ ทำตามบ้าง แล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนะฮะมันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องรอแอดเลยนะฮะบางทีก็ สมาชิกบางท่านก็บอกว่าแอดงงทำไม่เป็นนะฮะ มันทำไม่ยากนะมันทำไม่ยากนะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ